Oh, saya tu ada penyakit ความดัน deh ร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยปวดหัวเหนื่อยง่าย บางทีก็ใจสั่น เวลาตื่นนอนก็จะรู้สึกแน่นๆในหัว เวลาประจำเดือนมาก็แบบจะปวดเมื่อย แต่ว่าขวดหนึ่งก็จะรู้สึกเลยนะ รู้สึกเลยอ่ะ ก็จะรู้สึกโปร่ง รู้สึกตัวเบา อ๋อ ไอ้ที่แน่นๆในหัวก็หมด ไม่มี ทำอะไรก็แบบคล่องแคล่วอ่ะ สดชื่นเนี่ย ร่างกายมันสดชื่น มาปกติแบบ พอถึงเวลามันก็มาแบบไม่ได้ปวดเมื่อยอ่ะ อืม แล้วก็มาเยอะดีด้วย Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha, saya Kak Jang eh dari Yabak. Ha, saya tu ada penyakit ความดัน deh ร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย เวลาสูงอ่ะ คือจะไปต้องไปกินยาหมอ กินมานานแล้ว แล้วก็กินก็เป็นเป็นหายหาย เวลาลืมกินก็จะเป็น พอมันมีความดันก็จะรู้สึกปวดหัวเหนื่อยง่าย บางทีก็ใจสั่น เวลาตื่นนอนก็จะรู้สึกแน่นๆในหัว แล้วก็เวลาประจำเดือนมาก็แบบจะปวดเมื่อย หลายวันกว่าก่อนจะมาเพื่อนแนะนำให้มากินในนี้ LIMGAR นี่ แต่ว่าขวดหนึ่งก็จะรู้สึกเลยนะ รู้สึกเลยอ่ะ ขวดหนึ่งก็รู้สึกเลย จากที่ว่าแน่นๆในหัว เวลาตื่นนอนก็คือมันไม่มีอ่ะ พอกินก็จะรู้สึกโปร่ง รู้สึกตัวเบา อ๋อ ไอ้ที่แน่นๆในหัวก็หมด ไม่มี อยากทำงานอะไรก็ทำได้แบบรู้สึกดีอ่ะ ทำอะไรก็แบบคล่องแคล่วอ่ะ สดชื่นเนี่ย ร่างกายมันสดชื่น อืม เมื่อก่อนก็คือจะรู้สึกปวดเมื่อยนะ เวลาจะมาประจำเดือน ก็พอตอนนี้ก็คือ พอกินไอ้เนี่ย มันก็มาแบบเราไม่รู้สึกตัวว่าอ๋อมันมาประจำเดือนแล้ว มาปกติแบบ พอถึงเวลามันก็มาแบบไม่ได้ปวดเมื่อยอ่ะ อืม แล้วก็มาเยอะดีด้วย กินง่ายนะ อร่อยด้วย แล้วก็เป็นผลไม้นะ อร่อยนะ กินแล้วอร่อย แล้วก็มันเหมือนเครื่องดื่มบำรุงอะไรแบบเนี้ย อืม คนที่เป็นความดันอยากแนะนำให้มาลองกินไอ้นี้ดูนะ ให้ลองกินดูแล้วก็รู้สึกด้วยตัวเองว่ามันดีจริงๆ ไม่น่าเชื่อมันอร่อยแล้วก็กินดีนะ อืม เด็กๆยังกินได้เลย เพราะว่ามันรสชาติดีมากเลยอะ